มาในช่วงที่2ของพิราบขับค้าวช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะได้มาพูดคุยเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรชาวผลไม้ในพื้นที่รวมถึงการนำงานวิจัยต่อยอดสู่การทำชาผลไม้แล้วก็ชามักจากผลไม้เพื่อจะแปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยนะคะกับประเด็นเทศบาลเมืองคอหงส์ส่งเสริมหนุนเกษตรกรแปรรูปชาสุขภาพป้อนตลาดท่องเที่ยวชุมชนนั่นเองค่ะผู้ที่จะมารวมแรงกับเรานะคะท่านแรกดร.อิสระชนะแก้วสมบูรณ์กรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ อืม
Triple A Global Innovation จำกัดค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะท่านทวีศักดิ์ทวีรัตน์นายกเทศมนตรีเมืองคอหงส์นะคะ และก็ท่านสุดท้ายค่ะท่านดารารัตน์ซ่องนามรองประธานวิสาหกิจชุมชนไวมันเบอรี่นั่นเองค่ะต้อนรับทั้ง3ท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะวันนี้ท่านนายกก็มาด้วยอาจารย์ก็มาด้วยแล้วก็ทางวิสาหกิจชุมชนก็มาด้วยเหมือนกันพร้อมกับนำชาผลไม้แล้วก็ชามักจากผลไม้มาได้ร่วมชมกันด้วยเพราะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผลไม้เนี่ยหลายๆอย่างมันอย่างดาลาหรือว่าสุมาลีพะเนี่ยนะแทนที่เรากินกับข้าวยำปกติหรือเป็นผลไม้มันสามารถแปรรูปเป็นชาได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถามขออนุญาตเรียกอาจารย์ตะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้เล่าก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยการปลูกผลไม้หรือว่าการที่เราได้รับผลกระทบจากราคาผลไม้ในแต่ละปีเนี่ยเป็นมันพืชค่ะอาจารย์
ครับ ก็จากผลไม้นะครับผมบ้านเดิมอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นจังหวัดที่มีมังคุดมากนะครับ
อืม
มังคุดมังเงาะ เงาะก็เป็นเงาะโรงเรียนบางส่วนนะครับ
ค่ะ
คือตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึง เมื่อสัก15ปีที่แล้วนะครับ ผลไม้บ้านผม ขายไม่ได้
อืม
ราคาตกต่ำครับ
ค่ะ
แม่ก็ทำทุกวันเลยนอกจากให้ไก่กินแล้วเราทำอะไรได้มั่ง15ปีที่แล้วผมตอบไม่ได้
อืม
เพราะตอนนั้น ผมยังเป็นเด็กน้อยเรียนเพิ่งเรียนจบม.6
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แม่ก็เลยให้โจทย์มาตั้งแต่เด็กว่า ลูกหาวิธีเพิ่มมูลค่า
อ
อืมื
แต่ผมมันกินมังคุดมาทั้งชีวิตเลยนะครับ
ม
ค่ะ
ก็ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่ากินแล้วมันช่วยบำรุงหัวเข่าเม็ดในอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่ได้แค่ช่วงเดียวช่วง เนี้ยประมาณนี้ครับ
ค่ะนี่
ค่ะ
ซึ่งทีนี้พอผลกระทบราคามันตกต่ำ
อืม
เราก็เลยพยายาม มาเรียนนะครับมาเรียนต่อปริญญาตรีโทเอกทางด้านวิศวกรรมเคมีครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมเองก็เป็นคนที่ชอบเครื่องดื่มอยู่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ทางเครื่องดื่มพวกผลไม้น้ำผลไม้ตรงนี้ครับแล้วก็เคยอยู่โรงงานแปรรูปอาหาร ครับ
อืม
ก็เราก็เลย ได้มาทำงานมอ.เป็นอาจารย์นะครับก็
ค่ะ
เมื่อ5ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทีนี้ได้เริ่มทำวิจัยชาผลไม้
อื
แล้วก็ชามักคอมบูชา
ม ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ชามักคอมบูชาเนี่ยเราทำให้ลูกค้ารายหนึ่งนะครับ ที่
อืม
จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ก็เราใช้มังคุดเป็นหลักนะครับ
อืม
พอทำงานวิจัยเสร็จส่งเสร็จเขาก็มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น
อืม
อืม
อยู่ในโรงแรมของเขานะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอหลังจากเสร็จงานวิจัยนั้นผมเองก็อยากพัฒนาชาผลไม้
อืม
ชาผลไม้ตัวนี้เนื่องจาก โจทย์ก็คือ จากคนที่มาออฟฟิศตอนนั้นผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนนะครับ
อืม ของหมอ
คมอ.ครับ
อืม
ค่ะ
ก็ทีนี้มีลูกค้ามาที่ออฟฟิศเยอะเราก็อยากจะให้เขาชิม ชาสุขภาพ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอทำชาผลไม้เราจากมังคุดมั่งจากเงาะมั่ง
อืม
หรือว่าดอกดาล่าสละสุมาลี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สับปะรดด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาตัวนี้เราใช้เป็นชาผสม
อ๋อ
ชาผสมที่คุณสมบัติก็คือชามันมีสารต้าน อนุมูลอิสระ
อืม
ค่ะ
ก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งในทีมก็คืออาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัชรีศรีหชำนาญธุรกิจ
ค่ะ
สังกัดคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับของมอ.แกวิจัยมาแล้วว่าชาแต่ละตัวมันช่วยอะไร
ค่ะ อืม
อืม
นะครับมันยกตัวอย่างไอ้ ชาสละ
ค่ะ
มันช่วยให้สดชื่น
อ๋อ
อืม
เหมือนกับว่าเรามาเหนื่อยๆวิ่งมาเหนื่อยๆพอกินสละมันก็สดชื่น
ค่ะ
ใช่สดชื่นนี่
อืม
ครับ
นะวันนี้นะ
ครับซึ่งพอ ดอกดา
อา
ค่ะ
รามันอยู่ในข้าวยำ
ค่ะใช่
ใช่ปกติคือกินกับข้าวยำ
เราไม่ค่อยเห็นนะนอกจากว่าเป็นผัก
มันจะหอมมาก
อืม
ครับ
นอกหรือว่าเป็นกิน
ใช
ครับ
กับข้าวยำหรอกแหละอืม
่
ซึ่งดอกดารามันช่วยลดความดันนะ
ค่ะ
ใช่ครับจากสรรพคุณของมัน
ค่ะ
อืม
ซึ่งพอเรามาทำชามันจะเป็นชาหอม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง ทีเนี้ยคำถามว่าพองานวิจัยตรงเนี้ยครับ ผมก็ส่งไปให้ท่านนายก
อืม
ค่ะ
ได้ชิม
ค่ะ
ท่านนายกเองก็ชอบนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่า
อืม
มันกินแล้วมันทำให้สดชื่น
อืม
ที่นายกบอกนะซึ่งเราก็ไป ออกบูธของเทศบาลครั้งแรกเลยนะครับ
ค่ะ อ
ค่ะ
ท่านนายกเชิญไปก็คือ
า
ออกมาประมาณปีว่านะครับ
ค่ะนี่เลยเดี๋ยวอย่างที่อาจารย์สาเหตุที่เราต้องเรียกอาจารย์เพราะอย่างที่บอกว่าเคยเป็นอาจารย์มาก่อนนะคะในศูนย์นวัตกรรมอย่างยั่งยืนก็เลยมีเรื่องของงานวิจัยที่น่านำมาพัฒนาต่อยอดก็คือมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ส่งให้นายกชิมปันผือมั้งคะวินาทีนั้นที่ได้ชิม
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเขาอัดอภันิก่อนว่านายกรู้ไหมตอนนั้นว่าอาจารย์เอาอะไรมาให้ชิมคะ
คือ ก็ รู้เพราะว่าพอชิมแล้วนี้รสชาติมันออกนะว่าโดยเฉพาะช่วงที่
ค่ะ
ท่าน ได้คุยกันนอกรอบแล้วว่า ท่านก็พยายามเอาเรื่องผลไม้นะครับเงาะมั่งมังคุดมั่งนะครับพอชิมแล้วถูกใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรสชาติเอ๊ะ มัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าทำแบบนี้ที่จะมาช่วย เกษตรกรได้นะครับซึ่งเป็นที่มานะครับหลังจากนั้นผมเห็นก็
ค่ะ
จะทำเพื่อต่อยอดในเรื่องของสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลไม้เพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เปิดตลาดสวนเรียนขึ้นมา
ค่ะ
นะครับเราเปิดตลาดสวนเรียนขึ้นมาปรากฏว่า ได้รับ คือการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับมีออเดอร์เข้ามามากมายแต่ว่า
อืม
ซึ่งทุเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ผลกระทบเท่าไหร่เพราะว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ใช
ว่าช่วง่นั้นมันเป็นโกนสักนิดนึงเตบ้านในหลายรัฐ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าไม่แต่ผม มาโง่มา มังคุดมาลงของอะไรต่างๆเนี่ย
อันนี้มันมา
มันเกิดผลกระทบนะ
ค่ะ
จากนั้นก็เลยคุยกับทางดร.อิสระว่า
อืม
เราน่าจะมาทำสร้างมูลค่าเพิ่ม
อ
อืม
นะนั่นเป็นเทมา
ืม
ของการพูดคุยเห็นว่าส่งเสริมเรื่องของงานวิจัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งานวิจัยเพราะว่าท่านก็จะมีนวัตกรรม เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความพร้อมเรา
ค่ะ
มอเองก็มีศักยภาพทางด้านนี้ตอนนั้นได้พูดคุยคืออาจารย์แกก็อยู่ในคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมฉะนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์นายกเองก็เข้ากับนโยบายเรื่องเมืองสุขภาพ
อื
นะครับซึ่งเมืองสุขภาพเป็นนโยบายหนึ่ง
ม
ของผู้บริหารที่เราทำพร้อมๆกันในหลายนโยบาย
ค่ะ
นอกจากเมืองสุขภาพแล้วเราก็จะมีเมืองท่องเที่ยว
อืม
นะครับเมืองปลอดภัย เมืองนาอยู่แล้วก็สุดท้ายคืออยากให้ทำให้เป็นเมืองยั่งยืนนะครับ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากให้ ขับเคลื่อนนโยบายตามที่ผู้บริหารและก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองของเราได้อาสาเข้ามาทำงานตรงนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเรา สร้างเศรษฐกิจได้ดี
อืม
นะครับในชุมชนในเทศบาล ในเมืองที่เราอยู่แล้วนะครับอย่างอื่นมันก็ดีไปหมดนะครับ
ค่
ค่ะ
นะ
ะ
นี่อย่างที่
อันนี้อย่างอื่นก็ดีไปหมด
นาบอกนายกบอกอย่างที่บอกคือ
ครับ
อืม
พอได้ชิมแล้วก็ปิ๊งไอเดีย
ใช่แล้วก็นำไปสู่การเรียกว่าจะคือจะรวมกัน
ครับ
อืม
คือนำไปสู่แนวคิดกันจะรวมกันเพื่อ
ครับ
เอาผลไม้ในพื้นถิ่นในบ้านเราเนี่ยมารวมกันเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
ทางนายกมีได้วางนโยบายไว้เป็นผือบ้างคะเรื่องนี้
ครับก็หลังจากที่เรา คิดว่ามีสินค้าแล้วจากนั้น
อืม
ค่ะ
การจำหน่ายนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาของเกษตรกรคือผลิตแล้วบางทีไม่รู้ไปจำหน่ายที่ไหน
มีออกไปไหน
ค่ะ
นั่นค
อืมื
อปัญหาทำให้คนไม่อยากอีทำต่อยอดฉะนั้นเราเองก็ต้องคิดในครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ
อืม
ค่ะ
ปลายน้ำฉะนั้นผมเองก็คิดว่า ในเมื่อเรามีสินค้าที่มีคุณภาพ ดีต่อสุขภาพเราก็
ค่ะ
อืม
น่าจะมีตลาดรองรับจากนั้นก็เกิดเป็นตลาดชุมชนเมืองขึ้นมา
ค่ะ อามีตลาดชุมชนเมืองอยู่แล้ว
อืม
ใช่นะตอนนี้เราสร้างตลาดชุมชนเมืองตอนนี้ที่ดังก็คือเขาเรียกว่าตลาด
อาแล้ว ค่ะ
ไส้โตะบ้านในหลายตรง
นี
ค่ะ
นี้นี่ถือว่าใครไม่มาที่นี่เนี่ยถือว่าตกเทรน
่ แล้วก็เป็นของชุมชนด้วยอย่างที่
อา
แล้วก็
นายกบอกก็คือมีตลาดชุมชนอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญในชุมชนในเมืองเนี่ยเขาก็มีวิสาหกิจชุมชนที่
ค่ะ
ใช่ใช่
เขา นำเรื่องของสุขภาพ
ใช่
มาบอกต่อพี่น้องประชาชนแล้ววันนี้มีตัวแทน
ใช่ ใช่
น้องจ๋านะคะก็
ใช่ใช่
ค่ะ
คือเป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนไวน์มันเบอรี่ต้องให้บอกก่อนว่าเดิมเนี่ยทางวิสาหกิจชุมชนเราทำในเรื่องอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะก็เดิมในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนเรานะคะเราก็ทำเรื่องของมัลเบอรี่เพราะว่าด้วยคุณแม่เป็นเบาหวานทีเนี้ยก็
อืม ค่ะ
มัลเบอรี่อ่ะมันจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
อืม
แล้วก็เลยเอามาลองปั่นดูก็เลยปลูกใช่ไหมคะปลูกไว้ประมาณสัก10ต้นได้แล้วก็เอามาปั่นทีนี้มันเหลือเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คุณแม่ก็บอกงั้นลองทำไวน์ดูไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาทำลองดูเสร็จทีนี้ก็มีอาจารย์เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการทำชาหมักเป็นชาคอมบูชาใช่ค่ะแล้วก็อาจารย์ก็ส่งต่อสูตรชานี้ซึ่งขายดีมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้ว ในสูตรของการทำตลาดของมัลเบอรี่ของเราค่ะเราก็ได้สูตรจากอาจารย์มามีชามัลเบอรี่แล้วก็มีคอมบูชามัลเบอรี่ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยในเรื่องของการ
อืม
บำรุงในเรื่องของเลือดแล้วก็ระบบต่างๆในร่างกายพวกระบบขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากแล้วไม่พอที่จะจำหน่ายแล้วก็จะมีแบบชาต่างๆที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยค่ะใช่วิสาหกิจชุมชนแล้วก็พยายามทำตลาดเพื่อให้แบบ
ค่ะ ค่ะ
คนในชุมชนค่ะได้มีรายได้เพิ่มมันก็เลยเป็นการที่ทำงานร่วมกับ
อืม
ท่านนายกในการ
ท้องถิ่น
ทำการแจกต้นกล้าค่ะแจกกล้าพันธุ์ให้กับคนในชุมชน
อืมๆ ค่ะ
บ้านละ10ต้นเพื่อที่จะเรารับซื้อในการประกันราคาก็คือประกันราคาที่60บาท
อืม ค่ะ อา
มันก็จะเป็นการช่วยชุมชนให้เรารู้สึกว่าคนในชุมชนมีส่วนร่วมกับวิสาหกิจชุมชนจริงๆเพราะปกติแล้ววิสาหกิจชุมชนอ่ะมันค่อนข้างที่จะห่างเหินใช่ไหมคะดังนั้น
ค่ะ ใช
ค่ะ
การที่เราแบบเข้าไปทำแล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็มีที่ขายแน่นอนก็คือเรารับซื้อแน่นอนประกันราคาไว้ที่60บาททุกคนก็จะมีรายได้เพิ่มแล้วก็ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจที่คู่ขนานไปกับยางพาราเพราะมันปลูกแล้วก็ดูแลง่ายมากก็จะมีศูนย์ถ่ายทอดของเทศบาลมาช่วยในการฝึกอบรม
่ อืม อืม ค่ะ อืม
รายการแจกต้นกล้าอย่างเงี้ยค่ะให้กับคนในชุมชนค่ะตอนนี้เราก็ทำในเรื่องตรงนี้อยู่
อ๋อทีนี้อะไรทำให้เราเปิดใจเอาเรื่องของชาผลไม้หรือว่าชาคอมบูชาเนี่ยเอาไปอยู่ในวิสาหกิจชุมชนของเราด้วยคะ
ค่ะ ที่ทำคืออันดับแรกเลยคือรสชาติเราปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ ได้ชิมหรือยัง
ใช่คืออร่อยมากตอนที่อาจารย์เข้ามาสอนในเราทำชาค่ะเป็นชาที่แบบมีความซ่าเปรี้ยวหวาน
อืม ค่ะ นี
ซึ่งมันจะแตก่ต่างจากการทำน้ำแบบเดิมๆเราจะเห็นเราเอาสมูทตี้มาปั่นมาทำน้ำแบบเดิมๆใช่ไหมคะทีนี้พออาจารย์เข้ามากับท่านก็ถ่ายทอดในเรื่องของการทำชาซึ่งมันจะมีคอมบูชามันจะมีความเปรี้ยวซ่า
ค่ะ อืมๆ
ค่ะ
ซึ่งมันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีชามัลเบอรี่ที่มันมีความหอมชาแล้วก็เพิ่มคุณประโยชน์ให้ได้มากขึ้นตัวนี้ค่ะเราส่งออกนะ
อืม อืม ค่ะ โอ
ใช่ตอนนี้เป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกที่เราส่งไปประเทศเพื่อนบ้าน
้ ค่ะ
แล้วเป็นตัวที่ขายดีแล้วก็ไม่พอดังนั้นชุมชนจึงจำเป็นที่จะต้อง มีส่วนร่วมกับเราอย่างมากในการปลูกแล้วก็ช่วยกันผลิตเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เราก็จะใช้คนในชุมชน
อืม
คนในชุมชนก็จะมีรายได้เพิ่มจากการปลูกการผลิตและการแปรรูปร่วมกันเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกชื่น
ใช่ค่ะ
ใช
ใจแทนชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เกษตรกรในพื้นที่หลังจากนี้ก็ไม่ต้องมาว่างเวิร์ดว่าถ้าสมมติว่าลองกองออกมากๆหรือว่ามังคุดออก
่ อืม
อืม
มากๆไปที่เอาไปไว้ไหนถ้าตั้งไว้ก็หนาวเสียเปล่าๆก็เอามาทำเป็นชาหรือว่าคอมบูชาที่ถามอาจารย์ต่อขั้นตอนไว้มาเป็นชาเนี่ยมันมาเป็นพือมันไว้ได้มาเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างคะ
อืม อืม ค่ะ
ครับก็ตอนสมัยทำงานหมอนะครับก็
ค่ะ
เราวิจัยมา3ปีนะครับ
อืม
อืม
เราต้มชามามากกว่า 1,000 ครั้งครับ
ค่ะ
เราวิจัยแม้กระทั่งว่าสกัดชา ที่อุณหภูมิเท่าไรถึงจะดีนะครับ
ค่ะ
อืม
ขั้นตอนกรรมวิธีต้องเขาเรียกว่าปลอดเชื้อเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ต้องสะอาดจริงๆนะครับ
อา
แล้วก็ การสกัดน้ำผลไม้ สกัดวิธีไหนให้ปลอดเชื้อด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็เราทำทุกขั้นตอนเราวิจัย ก็เรียกว่าทดสอบคุณภาพทุกอย่างเลยนะครับ
อืม
อืม
ว่าอยู่ได้กี่วัน
ค่ะ
เก็บที่รักษาอุณหภูมิเท่าใดอะไรมาเนี่ย
ค่ะ
อืม
พองานวิจัยเสร็จตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็โชคดีมากที่เจอท่านนายก
อืม
ท่านนายกบอกว่าอยากจะเอามาชิมให้สดชื่น
อืม
อืม
ซึ่งเราก็แบบเราเป็นนักวิจัยอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะไปอวดสรรพคุณแต่ว่าให้เขาชิมครับ
ค่ะ เออไม่อยากบอกมาก อื
ให้เขาชิมซึ่งทีนี้ผมก็เคยแหลงนายกตลอดว่า
ม
ถ้าปี2ปีข้างหน้านายกส่งเสริมตลาดชุมชน
อืม
อยากให้ชุมชนนั้นเอาไปใช้
อื
เพราะว่าการที่เอางานวิจัยของมหาลัยนะครับไปใช้กับชุมชนได้
ม
อืม
มันเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
อ
อืมื
ม
ครับแล้วก็
ก็ทำให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมด้วย
ใช่ครับแล้วก็กลไกภาครัฐสำคัญนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า บ้านเราถ้าไม่มีภาครัฐเข้ามาช่วย
ค่ะ
มหาลัยเอง ตอนผมเป็นนักวิจัยเป็นอาจารย์นะครับ เราก็มีกรอบของ TOR
ค่ะ
ว่าเราทำได้แค่ไหน
ค่ะ
อืม
เราถนัดวิจัย ต้องมีภาครัฐเข้ามาส่งเสริม
ค่ะ
อืม
ถ้าภาครัฐยกข้ออนุญาตยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
กระทรวงเกษตรเป็นต้นน้ำ
อืม ค่ะ
มาส่งเสริมปลูกมาเวลี่ปลูก สละสุมาลีปลูกพืชเศรษฐกิจที่มาแซมกับสวนยาง
ค่ะ
เพราะสวนยางนี่มันเป็นกลไกตลาดโลกอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของผลไม้บ้านเรานี้ปลูกเสริมได้ปลูกแซมได้
อืม
ซึ่งทีนี้พอปลูกได้แล้ว การประกันราคามันก็จำเป็นอันนี้
อืม
อืม
ต้องกลไกภาครัฐเข้ามาช่วย ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นกระทรวงที่ว่าด้วยการ ช่วยสนับสนุนโรงงาน
อืม
อืม
เพราะว่าผมเองนั้นพื้นฐานเป็นวิศวกรรมเคมี
ค่ะ
การออกแบบสร้างโรงงานในผมทำมาหมดเนี่ยแต่ว่าปัญหาคือวิสาหกิจชุมชนเหมือนของคุณจาน
ค่ะ
แกต้อง สร้างโรงงานให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าออเดอร์มาก
อืม
อืม
ซึ่งสุดท้ายกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
ต้องขาย
อืม
นะครับ
อย่างที่อาจารย์บอก
มันก็ต้องทำงานรวมกัน
ใช่
ทำงานร่วมกัน
หลายๆฝ่ายคือ
อะ
ครับผม
ลำพังมีเฉพาะงานวิจัยอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ไปถึงชุมชนถ้าชุมชนไม่เข้ามามีส่วนร่วมท้องถิ่นไม่เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมทุกอย่างมันต้องเดินหน้าไปด้วยกัน
อืม อืมอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
อืม
แหละว่าภาครัฐนี่คือสำคัญมากนะคะ
อืม
ไม่ได้ทันได้ยกกันต่อค่ะคือเรียกว่า พอหลังจากนี้แล้วเราได้มีการวางนโยบายแล้วเนี่ยท่านนายกคาดหวังว่ามันจะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาราคาผลไม้ตกต่ำหรือว่าเพิ่มมูลค่าผลไม้แล้วก็ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร อย่างยั่งยืนมันผือบางคะ
ครับ สำหรับผมเองเนี่ยก้าวมาในฐานะเป็นผอเมือง เป็นผู้บริหารฉะนั้น
ค่ะ
ทุกอย่างนะครับผมต้องสร้างโอกาส
ค่ะ
อืม
นะครับเห็นอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องสร้างโอกาสให้กับพี่น้องชาว เมืองคอหงส์วันนี้นะครับผมโชคดีได้มาพบกับท่านอาจารย์ดร.อิสระเนี่ยนะครับได้พูดคุยเห็นถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่อยากจะถ่ายทอด
ค่ะ
นะครับ งานวิจัยของแกที่ขณะนั้นแก
อืม
อยู่ในศูนย์นวัตกรรมแบบยั่งยืนฉะนั้น
ค่ะ
ผมเองเห็นว่า มันน่าจะสร้างโอกาส ให้กับคนในชุมชนได้ฉะนั้น
ค่ะ
เวลาผมคิดอะไรเนี่ยผมโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเทศบาลเมืองคอหงส์เนี่ยเรามีหมอ
ค่ะ
นะครับเป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงเป็นเหมือนกับ
อืม ค่ะ
เราจะศึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราสามารถองค์ความรู้ที่อยู่ใน15คณะของมอเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะ ดึงทางคณาจารย์เนี่ยคณาจารย์เขาบอกว่าเขายินดีเลยเพราะว่า
อืม
คือเขาไม่ต้องเดินทางไปไกล
ใช
ใช
เรามี่ชุมชนเรามีพื้นที่อยู่แล้ว
่
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นี่คือความโชคดีฉะนั้นการสร้างโอกาสของผมเนี่ยผมจะต้องสร้างโอกาส
อืม
อืม
นะครับต่อยอดไปเรื่อยๆนี่วันนี้เรามาโฟกัสเรื่องของเมืองสุขภาพ
ค่ะ
ฉะนั้น ของที่มีอยู่ในชุมชนโดยเฉพาะเทศบาลเมืองคอหงส์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ากึ่งเมือง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกึ่งเมืองเราพื้นเพก็เป็นคนที่เป็นอยู่ที่ลาบลุ่มภูเขามีผลไม้
ใช่
มากมาย
ค่ะ
นะครับบริเวณรอบๆภูเขาเนี่ยนะครับตอนนี้บางทีบางปีเนี่ย
อืม
ให้ลิงกินนะแบบเรา
ค่ะใช
นะครับ ว่าป่ลูกมากก็บอกว่าไม่มีราคาก็ค่าเก็บก็ไม่พอฉะนั้นก็เลยพยายามพูดถึงต่อยอดงานวิจัยออกมาปรากฏว่า
อืม
ก็คิดได้ว่าเราต้องสร้างโอกาสในเรื่องของน้ำดื่มสุขภาพให้ได้ฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับให้ทางอาจารย์ให้วิจัยแล้วก็ตอนน้ำก็คือผมก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับให้ทุนเงินนะครับเราพัฒนาไปทุกเรื่องนะครับวันนี้เราไม่ใช่ว่าทำเฉพาะผลไม้อย่างเดียวกาแฟด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่มีหลาย
ค่ะ
นะครับวันนี้เราก็จะ
อย่าง
มีส่งเสริมให้คนเนี่ย ปลูกกาแฟด้วยเราจะเอากาแฟ
ค่ะ
มาคั่วเองมาตากเองแล้วก็ผลิตเป็นแบรนด์ของเองฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มันจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ
เปลี่ยนขวดอันนี้มันเป็นคอมบูชา
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เลยคิดที่จะสร้างโอกาสให้กับชุมชนนะครับวันนี้ ว่า สิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือปรากฏว่าเมื่อเราไปนำเสนอให้กับชุมชนปรากฏว่าชุมชนเขาตื่นตัว
ค่ะ
อืม
นะครับเขาตื่นตัวที่อยากจะเข้ามารวมฉะนั้นผมเองในฐานะผู้บริหารก็พยายามให้ทุกชุมชนเนี่ยแต่เขาเป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยแต่เขาไม่สามารถต่อยอดได้ผมก็เลยให้ทางศูนย์ถ่ายทอดเนี่ยนะครับลงไปให้ความรู้ให้เขารวมกลุ่มกันทำเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาเพื่อที่จะต่อยอดนะครับเชื่อมต่อกับงบประมาณให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเราไม่มีสามารถ
ค่ะ
จัดซื้อ อุปกรณ์ต่างๆมาได้เนี่ย นะครับ
ค่ะ
มันก็ไม่โต
อืม
ยันตรงนี้คือผมก็เลยให้ทุกกลุ่มนะครับวันนี้เรามีน้ำดื่มสุขภาพมีในเรื่องของมันเบอรี่รัฐวิสาหกิจยันมีต่อไปก็จะกาแฟ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเรื่องของกาแฟด้วยตอนนี้เราทำทยอยจดเป็นรัฐวิสาหกิจให้หมดเพื่อเชื่อมกับ
ค่ะ
งบประมาณที่ภาครัฐที่จะสนับสนุนมานะครับตรงนี้
ค่ะ อืม
สิ่งที่นายกพยายามบอกตลอดก็คือต้นน้ำกลางน้ำ
ตอนนี้
ครับ
และปลายน้ำสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์
ครับ ครับ
อืม
เกษตรกรในพื้นที่ไม่ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบอาชีพ
อืม
ครับ
ที่สำคัญก็จะได้มีรายได้อย่าง
ค่ะ
ครับครับ
ยั่งยืนสอดคล้องกับแผนการพัฒนาเมืองของเทศบาลคอหงส์ด้วยนั่นเองนะคะตอน
ครับ ครับ
ค่ะ
นี้ได้เวลาแล้ว
ใช่ค่ะเดี๋ยวระหว่างนี้นะคะให้พี่ส้มโอ่ได้ลิ้มลองนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
ใช น้องจ๋าค่ะอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นชามัลเบอรี่นะคะ ตัวนี้จะ
ค่ะ
อืม
ช่วยในเรื่องของ ขับพวก น้ำตาลในเลือดค่ะลดน้ำตาลในเลือด
อืม
อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พวกไขมันในเลือดตัวนี้ก็ช่วยได้
ืม
แล้วก็สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ตัวนี้ช่วยได้อย่างมาก เพราะว่าช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็พอทานปุ๊บจะช่วยบำรุงสายตาผิวสวยชะลอวัยด้วยค่ะ ตัวนี้
อืมแค่
กินแล้วซวยเลยใช่ไหม
กินแล้วสวยค่ะ
แค่
กินเลย
ตัวนี้ทานแล้ว
กินเลย
กันนั่น
สวย
<chuckles> แล้วตอนนี้เรามีทางด้านของการตลาดเราได้มีการรุกตลาดยังไงบ้างคะทั้ง
การตลาดตอนนี้นะคะเราลุกตลาดค่อนข้างมากเลยก็คือทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์
อืม
ถ้าเป็นออฟไลน์เราก็จะส่ง
ค่ะ
เป็นเราก็คือมี connection กับประเทศข้างๆเนี่ยค่ะในการส่งออก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีตัวอื่นที่จะพ่วงไปด้วย ก็คือเป็น
ค่ะ
อืม
ชาผลไม้ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะๆ
แล้ว ตัวนี้ค่ะ ที่เราคาดหวังมากในอนาคตอ่ะเราอยากจะทำให้มัลเบอรี่ในราคาที่เราประกาศในราคาที่เรารับซื้อสูงถึง100
ค่ะ
บาทต่อกิโล
อื
ซึ่ง
ม
อนาคตถ้ามันขาดตลาดจริงๆแล้วเราสามารถทำได้อะมันจะเป็น อะไรที่เพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้ดีมากๆ
ค่ะ
อ๋อเหมือนทำให้เขาแบบเห็นช่องทาง
ค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะเพราะว่าคือเราต้องทำให้เขามีอารมณ์ร่วมกับเราก่อนว่าเขาจะถ้าเขาปลูกแล้วเขาจะได้อะไรแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
ชุมชนก็พัฒนาอย่างเงี้ยค่ะเราอยากทำให้มันเป็นแบบชุมชนสุขภาพดีชุมชนดีแล้วก็คนในชุมชนมีรายได้ที่ดีค่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะจาก
พร้อมแล้วขออนุญาตชิม
ดีมากค่ะในเรื่องของตลาดตอนนี้ก็คือถ้า
การตลาด
connection ในช่วงนี้ค่ะก็คือสัปดาห์ละ700 ลิตร500 ถึง700
อืม
ลิตรต่อ1สัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้
โอเคแล้วก็นอกจากนี้เรามีทางด้านของออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะมีทาง
ออนไลน์ค่ะออนไลน์ก็จะมีในช่องทางของ TikTok Face Instagram ค่ะเข้าไปติดตามกันได้นะคะใน
อ๋อ ค่ะ
TikTok ของคอหงพลายเราจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชน
อืม ค่ะ
ตั้งแต่การเริ่มจดทะเบียนวิสาหกิจเริ่มยังไงนะคะก็มีใช้เอกสารอะไรบ้างขั้นตอนการทำอย่างไรแล้วก็จะไปสอนทุกคนในนั้นเพื่อที่จะทุกคนไม่ต้องวิ่งไปแล้วก็วิ่งมาอันนี้สำคัญมากค่ะมันจะเสียเวลามากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเข้าไปติดตามใน
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
TikTok ก็จะรู้ว่าเอ๊ะต้องทำอะไรเตรียมเอกสารไปปุ๊บได้จดเลยเสร็จเลยกลับบ้านได้เป็นวิสาหกิจชุมชนแบบเราเลยค่ะ
อืม อื ม ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่า
ฟินอยู่คนเดียว
เหมือนกับผู้ประกอบการที่เขาฟังอยู่แล้วเขาแบบว่าสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจกับของ ทางของพี่จ๋าด้วยเนี่ยจะติดต่อกับเราได้ยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่า สะดวกเลยก็คือ add เฟซมาได้เลยค่ะที่เพจคอหงพลายนะคะ
อืม
แล้ว
อยู่บนหน้า
ค่ะ
ก็ทัก
จอ
ใช่ค่ะทักมาได้เลยว่าอยากจะทำอะไรร่วมกับเราค่ะ เพราะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากเหมือนใครอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ติดต่อมาได้นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์แบบมินิมินิเป็นวิสาหกิจชุมชน
อา
สร้างรายได้กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มต้นได้
อืม ค่ะก็เราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะทั้งเบอร์โทรรวมถึงเพจ
ค่ะ
น้องด้าจะไม่ถามผีเลยเหรอ
ตอนนี้ หันมาถามก่อนนี่แหละกำลังจะหันมาถามว่าเป็นยังไงบ้างคะกินหมดไปกี่แก้วแล้วเนี่ย
ซ่องแกแหละพี่กระทายน้องด้าถามอยู่ว่าอีถามไม้ว่าร้อยไม้
<laughs> มันคือคะไหนอธิบายมาเลยที่
เฮ้ยมันฟินมากนะมันร้อยมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือกินแล้วรู้สึกได้ว่ามันมีเยื่อของมันเบอร์รี่อยู่ด้วยถึงรสชาติมันจะเปรี้ยวนิดๆหวาน
อื ม มีเหยื่อ อืม
น้อยๆกินแล้วมันรู้สึก
อืม
สดชื่นเหมือนนายกว่าเลย
ตื่นนะคะ กินแล้วรู้สึกตื่นนะคะ
ตื่นเลยนะคะแต่ว่านั่นแหละตื่นแล้วพอเวลาก็เม็ดแล้วกัน29แล้วนี่
<chuckles> ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะส่วนรายละเอียดของชาผลไม้หรือว่าชามักคอมบูชาและได้ที่เพจที่เราขึ้นให้หน้าจอเล็กเดียวนะคะแล้วก็หรือว่าจะสอบถามทางเทศบาลเมืองคอหงส์เพิ่มเติมก็ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของวิสาหกิจชุมชนไวน์มันเบอรี่เพิ่มเติมก็ได้เรื่องของราคาเรื่องของการสั่งซื้ออยู่บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบพระคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของพี่รับขับข่าวในวันนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยค่ะสมบูรณ์ทองด้าพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ